เห็นไหม เขาทำได้เขากล้าพูดเขากล้าพูด เขากล้าพูดผมบอกเรื่องหลายๆอย่างมันเป็นมูลเหตุที่ ผมถึงบอกแล้วว่าเขาเป็นคนกล้า เขาเป็นคนกล้าทำจริงๆ กล้าทำอะไรผมไม่รู้นะ ดูนะวันเนี้ย ผมเห็นเขาแต่งตัวแล้ว เขาเห็นเขาแต่งตัวเต็มยศแล้วแต่ถ้าเขาดูไลฟ์สดผมอยู่ ถ้าเขาดูไลฟ์สดผมอยู่มันก็จะ หาวันใหม่ ผมจะบอกให้ว่า ไปเนี่ย ถ้าไปขอถ่ายรูปกับยายแล้วเอามาทำปก ไปถ่ายรูปกับตาแล้วมาทำปก คุณลองคิดดูที่ว่า ถ่ายรูปเอามาทำปกแล้วใครจะโดนด่าตาโดนด่าแน่นอนตากับยายนี่โดนด่าแน่นอนนั่นคือวิธีการของเขา และ FC พอตอก็จะโกรธเกลียดตาและยาย สร้างความแค้นเพิ่มขึ้น เพราะว่าคนที่ถ่ายนั่นคือคนที่มอบ26 ปีให้กับลุงเขา มันไม่ใช่เรื่องตลกไง ความแค้นความโกรธมันก็จะเกิดขึ้นแล้วใครจะตาย คนที่ทำ YouTube ก็จะตาย ไอ้ไหลนี่แหละ FC พอตอก็จะยิ่งเกลียดขึ้นไปหนักว่าเฮ้ยเห็นไหม กูอุตส่าห์ให้ใจนะกูอุตส่าห์ให้ใจกูอุตส่าห์เข้ามาดู สุดท้ายพวกมึงทำอย่างนี้เหรอพวกมึงทำอย่างนี้กับลุงกับป้าเหรอนี่คนก็จะมองไปอย่างนั้น ตอนนี้เรียกน้องแล้ว ไอ้น้องไหลแล้ว ทั้งที่ปลายเดือนนี้จะขึ้นศาลกันนะเนี่ย ทั้งที่ปลายเดือนนี้จะขึ้นศาล นี่แหละผมนึกบอกว่า คนที่อยู่รอบข้าง เขาจะมองเป็นเหยื่อเสมอตายายก็แค่ตกเป็นเหยื่อ คุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบ เขาไม่ชอบ ให้ป้าเนี่ย เขาไม่ชอบให้ป้าเนี่ยจะต้องลงมาดีกันกับตายาย เขาไม่ชอบภาพเขาไม่ชอบภาพนั้น เขาไม่ชอบภาพนั้น เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าป้าเขา ไปกอดกับตากับยายFC ก็จะมีความสุข FC เขามีความสุขFC เขาจะมีความสุข FC พอตัวมีความสุข FC อะไรก็มีความสุขแต่คนที่มีความทุกข์คือใครคือมัน มันจะมีความทุกข์คือมันไม่ต้องการให้ใครมาแย่งซีนบทนี้ของมัน นั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่เขาไม่ต้องการ วันนี้ผมเห็นเขาแต่งตัวไปจะไปวัดเนี่ยผมรู้เลยว่าเขาจะต้องถ่ายรูปยายมาขึ้นหน้าปก แล้วคนเขาจะโกรธเกลียดแล้วคนเขาจะไปพิมพ์คอมเมนต์ ถ่ายรูปทำมาปกปุ๊บเอาภาพขึ้นปั๊บอยู่ในใต้คอมเมนต์เนี่ยด่ายายแน่นอนครับ ด่ายายแน่นอนเขาเคยทำมา ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งแรกไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งแรก แล้วไม่ใช่ครั้งนี้แค่ครั้งเดียว เขาทำแบบนี้มาหลายครั้ง จนทำให้ ลุงป้าเนี่ยแค้น ทำให้ลุงป้าเนี่ยแค้นครอบครัวนี้มาก จนเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราทำอะไรให้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันชวนให้คนคิด มันชวนให้ควรแค้นนี่คือ สิ่งที่ ใครบางคนมันเสกสรรขึ้นมา แล้วทีนี้ ถ้าคนไปถามว่าเอ้า แล้วไปถ่ายตาถ่ายยายทำไมฉันก็มีสิทธิ์ถ่ายเพราะฉันเป็นลูก เขาจะพูดแบบหน้าด้านๆอย่างนี้แต่ให้คนอื่นด่าโคตรพ่อโคตรแม่เนี่ยให้คนอื่นด่าโคตรพ่อโคตรแม่ด่าโคตรเงาสักการะกูไม่รู้ ก็ไม่ค่อยได้ดูเขาด่ายังไงเหรอเขาจะพูดอย่างนี้นะแม้แต่อยู่ในศาลเขาก็จะพูดอย่างนี้ ไม่รู้จักใครเหรอชื่อยานไม่รู้จักไม่รู้เขาก็จะพูดอย่างนี้ ไม่ค่อยได้ดู แม้แต่ต่อหน้าศาลไคฟงเขายังกล้าโกหกนะ ผมจะบอกให้ ผมเห็นแล้ววันเนี้ย เพราะอะไรรู้ไหม คือ เมื่อสิ่งที่มันกำลังจะเริ่มขึ้น คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่มันกำลังจะเริ่มขึ้นคืออะไรเรื่องฎีกาอยู่ในนิทานเรื่องนี้เรื่องฎีกาเนี่ยแรงจูงใจมันคือแรงจูงใจมันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสับมะพร้าวเรื่องธุรกิจ เรื่องเครื่องสับมะพร้าวเรื่องเอกสารเรื่องคลิปเสียงเรื่องคลิปวิดีโอเรื่องภาพทุกอย่างวิธีที่จะฆ่าไอ้ไหลได้ก็คือเข้ามาหาตายาย เข้ามาหาตายายแล้วก็ถ่ายรูปตายายขึ้นหน้าปกแล้วก็จะทำให้ป้าแค้น จะทำให้ป้าแค้น นั่นแหละแล้วก็จะทำให้ FC พอตอแล้วก็ทำให้ FC หรือทำให้ญาติ ญาติฝั่งทางลุงอ่ะยิ่งแค้นเข้าไปหนักมันไม่ใช่เรื่องตลกมันไม่ใช่เรื่องตลกที่ลุงเข้าไปอยู่ตรงนั้น20 กว่าปี ถึงแม้ว่าจะอยู่ในชั้นนี้ก็ตามอยู่ชั้นฎีกาก็ตามคุณลอง เรื่องนี้เนี่ยทำไมผมถึงพูดตอนเช้าเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันเกิดขึ้นหลายครั้งหลายรอบแล้วที่เขาทำแบบนี้ไม่ครับบางทีเขาไม่สน เขาไม่สนครับเขาจะไม่สนใดๆทั้งสิ้นเขาหน้าด้านหน้ามึนหน้าทนหน้าหนาจริงๆผมจะบอกให้ เป็นคนที่ ไม่สน เหมือนใครรู้ไหม เหมือนแม่นอกไส้เขาเน่ะเขาจะเหมือนแม่นอกไส้เขาเวลาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้คือมโนขึ้นมาเองแล้วก็จะบอกว่าก็อีก้อยมันเล่า อีก้อยมันเล่าให้ฟังฉันไม่รู้นะ ทั้งที่ไม่ได้คุยกัน ทั้งที่แม่ผมไม่รู้เรื่อง เขาก็จะเล่าเขาจะเล่าไปเรื่อยว่านี่อีก้อยมันเล่าให้ฟัง ฉันไม่รู้เรื่องนะอีก้อยมันพูดทุกอย่างให้ฟังทั้งที่ไม่ได้คุยกัน ถึงวันนี้นะปัจจุบันนี้ก็ยังบอกว่าอีก้อยมันเล่าว่าอยู่เลย นะเขาไม่สนเขาหน้าด้านแล้วแต่พวกมึงจะเชื่อไง ถ้าพวกมึงเชื่อก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการโกหกของเขา มันเป็นอย่างนั้น อันนี้นะลุงป้าคงไม่แค้นหรอกไม่ใช่ครับ ผมจะบอกให้ลองดูนะ บางทีนะครับ FC ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ไม่โอเคนะ FC ผู้ใหญ่ใจดีเขาของลุงป้าเขาก็ไม่โอเคนะจะบอกให้มันยากนะที่ คุณรู้ไหมว่ามันยากนะที่อยู่ดีๆจะเข้าไปนั่งอยู่ในใจ FC พอตอได้ สมมติว่าสมมตินะ ผมสมมุติว่ายูทูบเบอร์ ที่ลุงเคยไม่โอเคด้วยแล้วทำความเสียหายอยู่ที่จำปาดงหลายหลายช่องนะแล้ววันดีคืนดีวันดีคืนดี วันดีคืนดี ป้าให้ยูทูบเบอร์เหล่านั้นกลับเข้าไป FC เขาจะรู้สึกยังไง นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ อันนี้แค่ยูทูบเบอร์นะ อันนี้แค่ยูทูบเบอร์ อันนี้แค่ยูทูบเบอร์ มันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่ง มันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่านางดำไม่ทำไม่ นางดำเนี่ย ปิดเรื่องนี้ไว้ ผมเชื่อว่านางดำปิดเรื่องนี้ไว้ อันนี้ผมเล่านิทานให้ฟังนะ เรื่องที่ผมเล่าไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ในโลกใบนี้แล้วกัน แต่ผมจะเล่าแรงจูงใจในมุมหนึ่งให้ฟัง